เฮ้ยไล่พี่ว่ะ แม่เด็ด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  อุ๊ย <laughs> เดินเร็วจังอ่ะ <laughs> เอ้า
ไม่มีใครหาของทำพิธีเลย ถ้ามันมีกดอีโมดเหมือนไอเดนมันจะแบบ
บูลลี่อะโย
มันจะแย่ เจนชุดนอนพันสายสิญจน์ไม่พักเลย เนี่ยดูใครบูลลี่เอางี้ โรงพยาบาลอีกแล้วเหรอเจอโรงพยาบาลสามรอบแล้วแค่คนละตึกกัน
ออกอีกออกอีกตึกมาเจออีกตึก โอเคเพื่อนเปิดประตูให้แล้ว
เออข้างล่างก็มีคนเปิดแหละงั้นน้องไปเปิดของเลยแล้วกัน
อืม เพื่อนเจอเข็มธรรมชาติด้วย
อุ้ยกดผิด <laughs> หนูชอบหลงตุ่มตลอดเลยเผลอกด F ตลอดเลย
นะชอบสั่งของก็ไม่บอกกับเราอะ เอฟเก่ง
ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ เขาพังอยู่ไหนเนี่ย พังอยู่อีกฝั่งเหรอ
อืม อีกฝั่งน่าจะเล่นไม่ได้แล้วแหละ เฮ้ยถ้าเจอทูบพี่ขอปักตะปูนะ
มีแต่ตะปูอ่ะ
เจอ อืม
<laughs> มีทู
เขาไม่เอาเจนแล้วว่ะตัวอะไรอะ
เบลอ๋อตรงนี้มีตะปูแล้วมีคนมาวางตะปูแล้ว
เพื่อนก็ฟาร์มเร็วเหมือนกันนะนู่นนู่นนู่นเหลือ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 เก้าอี้
เบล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 โอ้ยไล่น้องไล่น้องอีกแล้ว เขาไม่เอ็นดูน้องเลยเหรอ
ยังไงเขาก็ต้องหาแกก่อนปะตะปูอยู่ไหนเมื่อกี้
อยู่ตรงกลางโอ้ย โอ้ยอย่าทำหนู
แกวิ่งไปทางไหนต่อ
ขึ้นชั้นสอง ขึ้นลิฟต์มา
F F F F
เขาขออามาหาหยกเลยอ่ะโอ้โอ้โอ้
สวนกลับมาบันไดได้ปะ
แป๊บหนึ่ง
อยู่ไหนอยู่ไหน
มาแล้ว นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โยกโยกอย่าเพิ่งแป๊บนึงแป๊บนึง พี่ตามแกไม่ทันวะ
เขากดโล่ไปแล้วแล้วหยกเขากำลังจะตายตายจะตายแล้ว
อีกกี่ฮิตอะอีกกี่ฮิต อีกกี่ฮิต
อีกฮิตหนึ่ง
หนีไปเลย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 ทันปะ โยกโยกโยกตามหลังนะ โยกโยกโยก เดี๋ยววิ่งออกประตูนะ
อยู่อยู่ในตู้อยู่ในตู้
เออเดี๋ยววิ่งออกประตูนะพี่มียัน ออกมาออกมาเข้าประตูเข้าประตูเข้าประตู
อ้าวตายคาตู้ตายคาตู้
ไอ โยก โอ้โห
ตายคาตู้ ไม่นะ ขอโทษทุกๆคนเราเป็นแบบว่านิพาที่แบบ นิ่มมากอะ นิ่มจนยวบอะ นิ่มจนยวบเลย
เฮ้ยทำไมกดห้าไม่ได้วะ โอเคกดได้ละ
เอ้ยอย่าเพิ่งรีบชุบเราเลยเจน จะดีเหรอเจนรีบชุบเราขนาดเนี้ย <laughs> จะดีเหรอ
อ้าว ผีหาย ผีหลงผีหลงผีหลง ระวังนะแก ระวังนะ
ยกขอใช้เข็มเลยแล้วกัน
โยกโยกโยกมันอยู่ พี่อยากให้มันเห็นพี่ว่ะมันเฟดมันเฟดมันเฟด ทันนะ โอเค
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมเมสุขโตนะโมเมโสปตินะโมสุขโตติอสัญจันตาจะสัมภวาปัจจุปันนาปัญจพุทธาเสตินะโม
มีอะไรให้ช่วยรีบบอก
เอ้า
ที่จริงเมื่อกี้ไอ้จังหวะที่เพื่อนส
พี่ยกอยู่ชั้นสองเลย
มามิหังสัพเพเทวายักขาเปตาภูตาปริตาปโรคตาอคเนวะ
ตันให้อ่ะแกออกตู้ได้นะ
ลนอ่ะ
ชามิตาชยมังมนุส
มันลน
ไม่เป็นไร
สานังสัพเพโกทวันทาวินาสันติทัสสาตังจะปิยังมุขังมุขังปฏิเวหิสเนโทสเนธาสเนหานะเนโหจะสัพเพชนะมาเรปรัชยาชยามหาโพโค
ค่อยๆเล่น
จริงเล่นโฮมแล้วแบบ
พยาส
ตุยบ่อยก็คิดถึงไอเดนเหมือนกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ไอเดนก็คือ
แต่ไม่อยากกลับไป
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไม่อยากกลับไปแล้ว
ไม่แต่ว่าไอเดนมันได้แค่สองแผลนะ
พุทธัสสะนะโมเมสุขโตนะโมเมโสปตินะโมสุขโตติอสัญจันตาจะสัม
ใช่ แต่มันมีอะไรเล่นเนี่ย
ปัจจุปันนาปัญจพุทธาเสติ
แบบ ไม่รู้ว่ามันอาจจะเป็นความเคยชินก็โอ้ยมันมาหายก
โตจะอนาคตานามามิหังสัพเพ
โอ้ยเชี่ย
เปตา
บึง
ภูตาปริตาปโรคตา
ยกอยู่ไหน
เอ้า
อคเนวะ
กด R แล้วอยู่แค่นี้
ชามิตาชยมัง
ยกอยู่ไหน
ยกอยู่นี่ยกอยู่ตรงกลาง
สานังสัพเพโกทวัน
เออโอเคสวย ถือไปน้ำวิ่งอ่ะถือไปเลย มันเปิดโล่ โยกโยก วนวนกลับมา โอเค จะจะโดดหลุมปะ เอ้าทำไมไม่โดนแวะ เออ โอเค เฮ้ยเดินผ่านไปเฉย ตรงนี้ไม่มีของเล่นนะหยก มุดท่อได้ปะมุดท่อมุดท่อมุดท่อ
ได้
เดี๋ยวพี่รอมันให้เฟดเฟด
หมุนมาเลย ไม่ได้เฟดมาหายกอ่ะ
โยกไปฝั่งนู้นเลยมันอยู่แถวนี้แหละ
เขามาผีข้างบนเอ้ยเขามาแล้ว
โยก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 บอกว่าให้ไปฝั่งฝั่งนู้นอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละนี่มาแล้ว
โยกอยู่ไหน
หยกจะขึ้นไปโดดลงมา หยกจะขึ้นไปโดดลงมา โดดลงมาแล้ว
วิ่งวิ่งเข้าห้องห้องยาเออ หายไปเลยได้ปะ
เจน
โยกโยกโยก
เจนเขาซับมาก
โยก โยก
อ่ะ
อยู่ไหน
อะไรอยู่นี่
หันหลังมา ฉีดเลยฉีดเลยเดี๋ยวพี่รอแปะยันฉีดเลย
ไหนวะอ๋อนี่
ฉีดเลย
หยิบไม่ขึ้น <laughs> เขามาแล้ว
ฉีดเลย ไหนไหน
แต่เขาเนี่ยเขามาแล้วนี่ไง
อ่ะ ทันทันทันไป ไป พี่ปกป้องน้องเอง ไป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 เลยไปเลยไปเลย ไปเลยเข้าไปเลยโอ้โห ไอโยกผิดห้อง โอ้ยโดนสองแผลเลย โยกจะไปเล่นตรงไหนต่อ
เงี้ยว
วนแถวเนี้ยวนตรงนี้โยก
หยกกำลัง
โยกวนแถวนี้ลูก
แป๊บนึงเดี๋ยววนกลับไป
อยู่ไหนอะ
เอ้ยมีพี่เจน
โยกอยู่ไหน
มีพี่เจเขาไปไล่เจแล้วอะ เขากำลังไล่หยกอยู่หยกอยู่นี่
โยกกลับมาเออกลับมา
ไป ไปกันเถอะ โยนอีกครั้งเลย
อืม
เอ้านึกว่าเขาจะเข้ามา
โยกใจเย็นใช้ยันนะใจเย็น <laughs> ใช้ยันนะใจเย็นเห็นนะ
<laughs> นึกว่าเขาจะเข้ามา
อุ้ยเหี้ย ซับน้องจนตัวเองจะตายแล้วเนี่ย
มียานอยู่อีกแผ่นหนึ่งอยู่ตรงอยู่แถวนั้นแหละ
เขาไล่พี่
ยกขึ้นมาชั้นสองเลยมียาอยู่ข้างบนอยู่ชั้น
โยกโยกหลบก่อน พี่ลากมา อย่า
จะยกแปะ
อาวะอาวะ
มาเลย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ออกไป ยกแปะ ยก เอาเอา
อืม
ไหนแปะไหนยันพี่โอ้โห
<laughs> แรงมากแกงแล้วหนึ่ง้
โอ ยอย่าแกล้งพี่
มีลิฟต์อยู่นะมีลิฟต์อยู่ชั้นสอง
ยกอย่าแกล้งพี่
แกงแล้วหนึ่ง
อย่าแกล้งไอ้หยกแกล้งพี่อ่ะ
เดี๋ยวน้องจะหายไปแล้วน้องน้องจะไม่เข้าไปบวกน้องจะไม่เข้าไปทำอะไร
โอ้ my god
อุ้ยกดผิดอีกแล้ว
ไอ้ยก
<laughs>
ช่วยด้วยครับโดนน้องแกล้งครับ คือแบบสตันเลยอะแบบ
จะแจ้ง จะแจ้ง
แบบ
จะแจ้ง
อะไรวะแบบหยกรอแปะอยู่หยกรอแปะอยู่อ้าว วิ่งมาไม่มีสักหยก
อย่างฮา
พี่จะแจ้ง เล่นอย่างเงี้ยผีหัวร้อนนะ แต่เครื่องไม่เสร็จ โอเค หน้าขาวเลย กลับมาเป็นคนบริสุทธิ์ผุดผ่อง เหมือนเดิม ยกทำอะไรอยู่อะตอนเนี้ย สวดเหรอ
จะเดินไปปักประตูปักปักตะปูปักประตูเฉย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ปักตะปู แล้วทำไมมาตั้งพิธีตรงนี้เนี่ยใครสั่งใครสอนวะ
พิธีแย่อะตรงบันไดอะ
เอ้าแล้วทำไมโดนน้องอ่ะ ทำไมโดนน้องเฉยเลยอ่ะ
โยกโยกวิ่งมาข้างล่าง ล่างกลาง เดี๋ยวพี่รอซับ
เขาไม่ไล่หยกเขาไม่ไล่หยก
โอเค <laughs> ทำไมไม่ไล่หยกวะ
เออใช่ไหมจะตายอยู่เลยก็ไล่ไล่ให้มันจบจบไปก็ได้เดี๋ยวเหลยอีกคิดเดียวเอง
หยกไปไปสวดฝั่งคนไหม ไปสวดห้องฝั่งคนไหม
ได้มันคือฝั่งไหนก่อนเอาดี
ไม่ใช่ฝั่งคนฝั่งฝั่งผีอะหยก เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยไปไปสวดเลย
หยกได้ตะปูเอ้ยไม่ใช่หยกได้ธูปอ่ะอ่ะ
ยังจะเอาอยู่ทูบอะ
ทิ้งธูปไว้ตรง นี้
ผีอยู่บน
มันไล่หยกจริงตอนนี้
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หยกอยู่ไหนลูก
นะโมเมสุขโตนะโมเมโสปติ
หยกอยู่ไหน
หยกกำลังจะโดดลงไปไม่รู้จะทันไหมทันทันทันโดดลงทัน
ฝั่งไหนฝั่งไหนฝั่งคนฝั่งผี ฝั่งอุ้ยฝั่งผีแป๊บนึงแป๊บนึงกำลังไป ฝั่งผีไม่มีของเล่นนะ ให้ไปฝั่งคน นี่นี่นี่เจอพี่ละเจอพี่
ไม่มีเลยไม่มีเลยจริง
อุ้ย
ตาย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 จะตายจะตาย
โยกอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
แตกเข้าตู้ไม่ทันตู้อยู่แค่ข้างหน้า
พี่กำลังตามหลังแกมาเนี่ย
อย่าหาเล่นน้องนะสเตอร์วิน่าน้องคือแบบวิ่งแบบเดียวก็ไม่หมดแล้ว
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
ไล่เจนอยู่
เก้าเก้าไว้ทำพลื้อ
เจนที่หน้าแดง
สุดไปเลย
อ๋อไม่ใช่หน้าแดงสิ เขาหลงแพทหรือเปล่า
จะได้เอาเวลานัวๆกันเมื่อกี้แบบว่า อย่างน้อยเลือดมันก็จะค่อยๆลดไง
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอเคสวย เหลือแท่นนะเพื่อน
นะโมเมสุขโตนะโมเมโสปตินะโมสุขโตติอาสัญจินตาจะสัมภวาปัจจุบันนาปัญจ
เขาไล่เจนชุดนอน
นะโม สุขโตจะอนาคตานัง
โอเคชุดนอนพี่ไว้ใจ
ขาเปตาภูตาปริตาโต
เขาไล่เขาไล่ตามซับแกอยู่
ตา อคเนวาชามิตาชยมังมนุสสานังเอโกสวัฏฐาวินาสติทัสสาสัมจะปิยังมุขังมุขะปะโตเอเหสเนโทสเนธาสเนหานะเมโหจะสพเพชนะมาเรปรัชยาชยามหาพุทโธมัทาโสพยสเตกัมเมนะวินาสันตินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมเมสุ
พี่เห็น เอาให้ได้สองแท่นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
อยู่อยู่ชั้นสอง
โสปตินะโมสุขโตติอสัญจันตาจะสัมภวาปัจจุบันนาปัญจพุทธาเสตินะโมสุขโตจะอนาคตานามามิหังสัพเพเทวายัคขาเปตาภูตาปริตาปริทัตตา
ไปฟาร์มของ เจนชุดนอนหน้าแดงแล้วอะ
อคเนวะ
น่าจะได้สองฮิตก็ตายแล้วอะ
ชานะชเยมังมนุสานังสัพเพ
เขาโดดลงมา
วินาสติ
โอเค
มีแลนดิ้ง
ได้ได้โอเคสวย
เขาก็ลงไปทางนั้นพี่เน่ ผีมาผีอยู่ฝั่งนั้นแหละผีอยู่ฝั่งนั้นแหละ
เฮ้ยไล่พี่ว่ะ แบะเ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 บะ อุ๊ย <laughs> เดินเร็วจังอะ
เขา ไปแม่เขา เดี๋ยวเถอะ ไปแม่เขาเดี๋ยวเถอะ
<laughs> อุ๊ยบูลลี่ผีอะเมื่อกี้ <laughs>
เออไปแม่เขาเดี๋ยว โดนฮิตหนึ่งเลยเป็นไงล่ะ เออเดี๋ยวเจอละ
อุ๊ย jump scare เก่ง คือมันเปิด phase อยู่ที่เดิมเลยอะเมื่อกี้ เฟดไปแล้ว ฉันรู้
แล้วเจนสองอีกคนหนึ่งคือยืนทำอะไรก่อนอ๋อ มันจะยืนบอกให้เพื่อน <laughs> ทำไม
เพื่อ ไปสวดเด้อสูจะได้ออกกอ
เพื่อนมาเปิดกล่องอยู่มีเจคนหนึ่งเดินวนเพื่อน <laughs> อะไรกัน
เดี๋ยว อยู่ไหนมันอยู่ไหน มันอยู่ไหนกัน
มันอยู่ชั้น สอง เอานิ่งไปแล้วว่าคนหนึ่ง อ๋อกลับมาแหละ
ผีก็นิ่ง
เขาหลอกเปล่า
ช้าไป
รู้สันโล
อ้าว
ไม่มีใครหาของทำพิธีเลย ถ้ามันมีกดอีโมดเหมือนไอเรนนะมันจะแบบ
บูลลี่อะโยกทำไมทำแย่อย่างงี้อะ
มันจะแย่มาก ใช่หยกหรอก เลิกพันก่อนสายสิญจน์นะไปสวดก่อน <laughs> เลิกพันสายสิญจน์ เจนชุดนอนพันสายสิญจน์ไม่พักเลย เนี่ยดูใครบูลลี่เอางี้ ใครบูลลี่เอางี้ เอางี้เลยนะ เอางี้เลยใครบูลลี่ ไม่ใช่หยกแล้วหนึ่ง
โยกนิสัยไม่ดีอ่ะ อุ้ย
เจนสวดอยู่ตรงบันไดอะพิธีบันไดพิธีสุดท้าย
อีกนิดเดียว พี่อ่ะอีกนิดเดียวตาย
มีเจนอีกคนหนึ่งคอยซับอยู่
ของเล่นหมดแล้วอะเหลือแต่ไม้ไหวโง่ๆอะ หลอกไฟผม
มีวึ่งด้วย
ใช่น่าจะหวึงไปพิธีนั่นไง ว้ายได้ถึง ร้อยหกสิบ damage ไปเลยสิครับพี่ว่ามีโอกาสตายผีอะ พี่ว่าผีตาเนี้ยมีร้อนบอกเลย
อย่าลืมดูเวลากันนะครับสองนาทีกว่าแล้วครับ อ้าว
เขาชุบไม่ทันแล้วเขาเหลือวันฮิต อ้าวเกมพลิก เกมพลิกว่า ไม่สวดกันน่ะตอนที่ฉันจุกอ่ะฮัลโหล ขำที่หยกเล่าให้ฟังเจนคนหนึ่งเปิดกล่องเจนอีกคนหนึ่ง กำลังเดินวนเพื่อน
วน แล้วถือไม้หวายแล้วเหรอ งงมากทำอะไรก่อน เออ
เกมพลิก